สวัสดีค่ะช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ เมื่อวาน วันนี้ย่าจ๋าก็ อ่ามันเป็นคลิปต่อเนื่องจากเมื่อวานค่ะ แต่ว่าย่าจ๋าตัดต่อคลิปไม่เป็นเนาะ มันก็เลยแบบว่าเดี๋ยวจะลงเป็นทีละคลิป แต่ว่าลงให้ต่อเนื่องกันเลยว่า ที่เมื่อวานย่าจ๋า อ่าคลิปเมื่อวานนะคะย่าจ๋าตากดินเรียบร้อยแล้วไปสองวันสามวันแล้วค่ะ แล้วย่าจ๋าก็ได้ประมาณนี้แล้วเนาะ ดินก็จะประมาณนี้แหละเมื่อวานเมื่อวานให้ดูคลิปแล้วนะคะ ว่าดินเขาค่อนข้างจะชื้นนะคะ ดินค่อนข้างจะชื้นแปลงเนี้ยแล้วเขาจะ คือมันปลูกได้ค่ะผักแต่ว่าย่าจ๋าอยากให้มันร่วนมากกว่านี้อีก เพราะว่าเผื่อบางทีฝนตกเขาจะอมน้ำมากเกินไปเนาะ เขาจะอมน้ำให้มันไอ้นี่มากเกินไปย่าจ๋าก็เลยจะ ดินเขาจะอมน้ำมันจะชื้นมากเกินไปย่าจ๋าก็เลยจะที่ย่าจ๋าบอกว่า แปลงเนี้ยมันชื้นมากดินมันเยอะเนื้อดินมันเยอะย่าจ๋าวันนี้ก็จะเติม ขุยมะพร้าวเพิ่มนะคะ ขุยมะพร้าวเพิ่ม แล้วก็ เติมขี้วัวเพิ่ม ขี้วัวย่าจ๋าก็ร่อนเอาที่แบบว่าใหญ่ๆมากๆออกไปแล้วนะคะแต่ประมาณนี้ก็ไม่เป็นไรคือร่อนหยาบค่ะไม่ได้ร่อนละเอียดมาก เพราะว่าย่าจ๋าจะใช้เวลาหมักเนาะ เพราะว่ากล้าผักยังไม่โตย่าจ๋าจะใช้เวลาหมัก วันนี้ย่าจ๋าปิดแมสนะคะฝุ่นมันคุ้งมันต้องปิดแมสเวลาเล่นขุยมะพร้าวก็เล่นขี้วัวอย่างเงี้ยค่ะ มันมันฝุ่นเยอะเนี่ยค่ะฝุ่นมันเยอะเราต้องปิดแมสอยู่คนเดียวก็ต้องปิดแมสนะคะเพราะว่าฝุ่นมันเยอะมากต้อง save ตัวเองนะคะ ก็อัตราส่วนไม่ตายตัวละค่ะเราก็ต้องดูว่าดินเรา ดินเราอ่ะมันแน่นมากแค่ไหน เราก็เดี๋ยวจะตอนแรกก็ใส่ถังหนึ่งก่อนนะคะก็โรยไปให้ทั่วก่อนค่ะ โรยไปให้ทั่วทั่วแปลงก่อน แล้วเรามาคลุกเขาดูอีกทีนึงแล้วเราก็ดูเนื้อดินของเราว่า ถ้ามันเป็นก้อนอย่างนี้ก็บี้หน่อยนะคะเพราะว่าเขาจะไม่แตกยากเนาะเวลาถ้าเราไม่ผ่านการคลุกการบี้การอะไรแล้วมันก็จะไม่ค่อยแตกนะคะ อันดับแรกเจ๊จ๋าใส่ อ่าขุยมะพร้าวเจ๊จ๋าลืมบอกเจ๊จ๋าไม่ได้แช่น้ำนะคะ เพราะว่า ถ้าเจ๊จ๋าหมักบนแปลงแบบนี้แล้วอะ เจ๊จ๋าก็ หมักบนแปลงเสร็จแล้วใช่ไหมคะเจ๊จ๋าก็จะรดน้ำซึ่งสารแทนนินเขาก็จะมี สลายตัวลงไปบ้าง คือลงไปอยู่ข้างล่าง ล่างแปลงผัก เขาก็จะไม่อมอยู่ในนี้นะคะคือพอย่าจ๋าทำแบบนี้คลุกเสร็จย่าจ๋าก็จะรดน้ำรดน้ำ สารแทนนินเขาก็จะเจือจางแล้วค่ะอาจจะมีหลงเหลืออยู่บ้าง แต่ว่าก็ไม่ไม่เป็นอันตรายต่อพืชค่ะมันจะฆ่าเชื้อในดินให้เราด้วยซ้ำ ย่าจ๋าไม่ได้แช่น้ำนะคะส่วนมากถ้าเกิดย่าจ๋า ทำทำดินเพาะกล้านะคะแทนพิสมอสน่ะย่าจ๋าจะแช่น้ำเพราะว่าอายุการอยู่ในแปลงมันสั้นเนาะมันไม่จำเป็นต้องตั้งตัวนานแต่ว่าการที่ย่าจ๋าเอามาลงในแปลงอ่ะ ย่าจ๋าหมักดินย่าจ๋าต้องการ หมักดินรอบนี้หมักดิน หรือไม่หมักดินเพราะว่าเราจะรดน้ำมันอยู่นี่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบวันอยู่แล้ว พืชเขาปรับตัวได้อยู่แล้วแล้วเราก็เติมขี้วัวลงไปนะคะมันก็ มันก็มันก็ไม่ไม่เป็นอันตรายกับพืชเรานะคะ ก็ไม่เป็นไรอันนี้ก็คือ เราใส่ขี้วัว แม่จ๋าก็ไม่ได้ไม่ได้มีสูตร ถ้าถ้า ถ้าผสมแล้วเอาขึ้นแปลงนะคะมันก็จะมีสูตรเป๊ะนะคะก็ไม่เป๊ะมากหรอกค่ะมันไม่ใช่การทำขนมการอะไรเนาะ ที่จะว่าไม่ให้มัน ไอ้นี่แต่เราก็กะปริมาณเอาเพื่อที่เราจะได้เป็นหลักเป็นเกณฑ์ เป็นเกณฑ์ของเราในการทำดินแต่ละครั้งนะคะ แม่จ๋าก็เอาประมาณ นี้นะคะ ก็โรยลงไปเดี๋ยวเรามาคลุกเคล้า อันนี้รอบนี้ยายจ๋า เมื่อวาน เมื่อวานเติมปูนขาวฆ่าเชื้อลงไปนะคะเพราะว่า ดินเขาสะสมเชื้อโรคเชื้อราไว้เยอะแล้วนะคะปลูกซ้ำหลายรอบแล้วค่ะเราจำเป็นต้องฆ่าเชื้อ ซึ่งยายจ๋าก็ทำเรื่อยค่ะแต่ว่าไม่ได้ทำทุกรอบนะคะใส่ปูนขาวอ่ะปลูกซ้ำสักสามสี่รอบ ยายจ๋าถึงจะ โรยปูนขาวทีนึง แต่ว่าบางครั้งก็ ทำในอตอนใส่ตอนขณะที่ปรุงดินเลยแต่อันนี้ยายจ๋าไม่ได้ปรุงดินในกระมังเนาะ ก็คือปรุงดินในแปลงเลย แล้วยายจ๋าทำแบบนี้เสร็จยายจ๋าก็คลุกคลุกเคล้าให้เข้ากัน พอคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จยายจ๋าก็ รดน้ำจุลินทรีย์นะคะสังเคราะห์แสงน้ำหมักเศษอาหารส่วนมากน้ำหมักเศษอาหารยายจ๋าไม่ค่อยได้เอามาลดตอนที่ว่าเป็นต้นผักนะคะ ส่วนมากถ้าเราปลูกผักไปแล้วยายจ๋าจะลด ฮอร์ น้ำหมักปลาฮอร์โมนนมสดประมาณนี้นะคะยายจ๋าจะลด ลดแบบนั้น แต่ว่า ถ้าเอามา ยายจ๋าส่วนมากน้ำหมักเศษอาหารยายจ๋าจะเอามาผสมดิน ผสมดินปลูกนะคะ ผสมดินปลูกหมักทิ้งไว้นะคะ เนี่ยแล้วยายจ๋าก็จะ เดี๋ยวตั้งกล้องให้ดูก็ได้นะคะ เอาด้านไหนดีเอาด้านนี้ก็ได้ เดี๋ยวมันจะมันตีจะตีลังกาอีกนะคะ หรือจะเอาด้านนี้เห็นชัด เห็นแบบ เดี๋ยวกล้องจะตีลังกาอีกนะคะก็ เดี๋ยวจ๋าว่ามีแนวโน้มตีลังกานะคะ เพราะว่าการ การ พรวนดินในแปลงมันก็แปลงก็จะโยกนะคะ นะคะ แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ไม่ตั้งดีกว่าเดี๋ยวกล้องล้มนะคะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องไม่ต้องถึงก้นแปลงเพราะเมื่อวานยายจ๋ากลับดินก้นแปลงไปสองวันแล้วนะคะกลับสองฝั่งใช้เวลาสองวัน สามวันตากดิน กลับไปกลับมานะคะ อันนี้ยายจ๋าก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้ค่ะ ทั้งขุยมะพร้าวทั้ง ขี้วัวนะคะ ให้เข้าเข้ากัน คลิปนี้ยายจ๋าจะไม่ทำ นานนะคะ เพราะว่าส่วนมากก็ยายจ๋าชอบไหลไปเรื่อย พอพูดแล้วมันก็จะเยอะจะยาวนะคะ มันก็จะเสียเวลาเพื่อนๆที่เข้ามาชม แต่ว่า ก็ชมกันไม่เป็นไรหรอกค่ะ จบมั่งไม่จบมั่งก็เออไม่เป็นไรแต่ว่า เพราะยายจ๋าก็บางทีทำแล้วมันพูดมันจะยาวไปนะคะ เนี่ยก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเราก็ดูว่าดินเราอ่ะ มันร่วนพอไหม อันนี้ ถ้าเราคลุกเคล้าผสมเข้ากันแล้วเนี่ยค่ะ ก็ยังมีเศษปูนขาวยายจ๋าก็พอใจในระดับนี้แล้วนะคะ ยายจ๋าก็ถือว่ายายจ๋าเติมขุยมะพร้าวไปถึงหนึ่งถังพอ ถ้าเราอยากได้ร่วนกว่านี้เราก็เติมขุยมะพร้าวเพิ่มไป ซึ่งเราไม่ไม่ต้องคลุกให้ถึงข้างล่างนะคะ เพราะว่าการที่ดินร่วนซุยด้านหน้าคือรากฝอยของสลัดอ่ะ เขาหากินแค่ข้างหน้าอยู่แล้วนะคะ ดินเขาก็จะร่วนประมาณนี้ เดี๋ยวจ๋าก็จะเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาลด แล้วก็น้ำหมักเศษอาหารมาใส่บัวลดนะคะ ลดแล้วก็หมักทิ้งไว้ รอบนี้ยายจ๋าจะ พอหมักเดี๋ยวยายจ๋าจะเอากระสอบมาคลุมไว้ด้วยค่ะ จุลินทรีย์เขาจะได้ทำงานดีเนาะ <coughs> ยายจ๋าก็จะเอาน้ำหมักเศษอาหารมาลด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาลด น้ำหมักกากกาแฟ ถ้ายายจ๋าไปเอามายายจ๋าก็จะเอามาลดเพิ่มเติมนะคะ คือเป็นการหมักดินค่ะ แล้วก็ลดน้ำทิ้งไว้ จนกว่ากล้าผักยายจ๋าจะพร้อมลงอีกน่าจะประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะ พร้อมลงถ้ามันโตเร็ว รู้สึกว่ากล้าผักรอบนี้โตเร็วอาจจะได้ลงก่อนหน้านั้นค่ะ เดี๋ยวต้องรีบหมักดินให้ครบทุกแปลงนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ยายจ๋าก็พามาเตรียมแปลงแบบใหม่ก็คือ ก็คือมันก็ไม่ใช่แบบใหม่ค่ะ แต่เพิ่มเติม ให้ดินมันร่วนซุยมากขึ้นเนาะ เพราะว่าดินมันแน่น มันปลูกซ้ำหลายรอบ ดินมันแน่น แล้วก็ปลูกซ้ำกันหลายรอบ แล้วก็โปรยปูนขาวฆ่าเชื้อไปด้วย ก็คือเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ให้ดินเขาร่วน แล้วก็ลดน้ำจุลินทรีย์ ทุกอย่างน้ำหมักที่เรามีลดหมักดินไว้นะคะ ไม่ต้อง ขุยมะพร้าวก็ไม่ต้องแช่นะคะ ถ้าเกิดเรา มีเวลาหมักแบบนี้ เพราะว่าถ้าเกิดเพาะกล้าเราแช่ขุยมะพร้าวนะคะ แต่อันนี้การปลูกเราไม่ต้องแช่ค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ในแปลง หลายวันเนาะ เป็นเดือน สี่สิบวัน สี่สิบห้า ห้าสิบวัน อยู่ในแปลง มีเวลาตั้งตัวเยอะ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในถาดหลุมอะค่ะ เวลาเขาตั้งตัวน้อย เราต้องแช่ขุยมะพร้าวนะคะ นะคะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันให้ทั่วแปลง ก็คลิปนี้ยายจ๋าก็พามาเพิ่มเติมจากเมื่อวาน จากคลิปเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวยายจ๋าจะลงคลิปให้ต่อเนื่อง เพราะยายจ๋าตัดต่อไม่เป็น ถ้าต่อมันจะยาวไปแต่ถ้าตัดอ่ะย่าจ๋าตัดไม่เป็นถ้าต่อต่อได้ ก็ ดูให้เป็นแนวทางนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องยึดติดและทำตามเอาไปปรับปรุงตามหน้างานของเพื่อนๆที่ได้ที่มีนะคะ เพราะว่าหน้างานแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะแปลงแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน แต่สำหรับพื้นดินที่ไม่ได้อยู่บนแปลงยกสูง ยิ่งสมควรต้องปรับดินให้ร่วนเลยค่ะเพราะส่วนมากดินอย่างนั้นน่ะจะแน่นเนาะ ถึงเราถ้าเราไม่ใส่วัสดุปรับปรุงดินลงไปอ่ะดินเขาจะไม่ร่วนค่ะ ไม่ร่วนมันจะแน่นเลยแหละ เราต้องมีวัสดุปรับปรุงดินหรืออินทรีย์วัตถุปรับปรุงไปเรื่อยๆ ถึงจะจ๋าใช้ใช้กาบมะพร้าวเอ้ยใช้ใบไม้ปรับปรุงดินนะคะแต่ว่าดินพอเขาย่อยเป็นดินแล้วมันก็จะ เนื้อดินมันจะเยอะแล้วมันก็จะแน่นเพราะมันสะสมมานานเนาะค่ะคลิปนี้ย่าจ๋าก็ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะเดี๋ยวย่าจ๋าต้องรีบไปย้ายก้า ซาลารี่ให้เสร็จเพราะแดดออกแล้ว ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ ที่มาติดตามจากช่องย่าจ๋าพาปลูกถ้าใครยังไม่กดติดตามช่วยกดติดตามช่องย่าจ๋าพาปลูกด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะอันนี้คลิป อันนี้คลิปเป็นปรับปรุงดินนะคะให้มันดินร่วนซุยนะคะจากดินที่มันแน่น ด้วยการฆ่าเชื้อด้วยปูนขาวแล้วเพิ่มขุยมะพร้าว ลงไปให้มันร่วนซุยนะคะ รากพืชจะได้หากินได้เก่งๆจะได้ต้นโตๆแข็งแรงนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ